แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองอบถั่วลันเตาในหม้อทอดไร้น้ำมันดูค่ะ วันนี้เราใช้ถั่วลันเตาแช่แข็งนะคะ พอออกจากช่องฟรีซมาเราก็จะนำมาชั่งน้ำหนักก่อนเนาะ ประมาณสัก สามร้อยกรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำความสะอาดนะคะ ล้างน้ำแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอสะเด็ดน้ำแล้วก็เทใส่ชามผสมได้เลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยพริกไทยป่น เพื่อนๆกะเอาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่นสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราฉีดน้ำมันสเปรย์ลงไปนะคะ เป็นน้ำมันมะกอก เราว่าถ้าใส่เยอะอาจจะช่วยให้กรอบได้นะ แต่ว่าเราไม่อยากใส่เยอะนะคะ ถ้าใครจะลองทำดูก็ลองใส่น้ำมันเพิ่มได้ค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้เนาะ คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกจะไม่คลุกแป้งนะ จะเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราจะอบสองรอบนะคะเพื่อนๆ รอบแรกเราใช้เวลา เจ็ด นาที อุณหภูมิอยู่ที่ สองร้อย องศาค่ะ พอครบเวลา เจ็ด นาทีให้เรานำออกมาคนนะคะ จะเห็นว่าเขาก็จะมีความสุกแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยกรอบนะคะ เราก็จะอบรอบที่สอง สิบ นาที แต่อุณหภูมิเราลดลงนะคะ เหลือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เราก็ไม่ได้เฝ้านะเพื่อนๆกลับมาดูปรากฏว่าไหม้นะคะ บางส่วนไหม้เลย ก็ต้องทิ้งนะคะ คัดทิ้งเพราะว่ามันขมทานไม่ได้ อันนี้เป็นส่วนที่สองนะคะ เราจะคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รอบแรก เจ็ด นาทีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิเราก็จะใช้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ รอบที่หนึ่งก็สุกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยกรอบนะคะ ให้เพื่อนๆคนสักเล็กน้อยนะ จากนั้นให้เราอบต่อรอบที่สองค่ะ รอบที่สองเราใช้เวลา สิบ นาที แต่อุณหภูมิลดลงอีกนะคะ เหลือสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เพราะว่ากลัวมันไหม้เหมือนรอบแรกนะคะ ถ้วยนี้ก็คือไม่คลุกแป้งนะคะ ค่อนข้างมีส่วนไหม้หลายเม็ดเลยต้องทิ้งเพราะว่าขมนะ ที่มันไหม้นะคะ ไม่ได้เฝ้ามัวแต่ไปเล่น ติ๊กต็อก นะคะ ก็เลยไหม้แต่ว่าเขามีความกรอบนะ แล้วก็จะมีแบบแข็งนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราเคี้ยวให้ฟังค่ะ ถ้วยนี้เป็นแบบคลุกแป้งนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบขาวๆอยู่เนาะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ คืออาจจะไม่ได้กรอบเหมือนถ้วยที่แล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนตัวแล้วชอบแบบถ้วยที่ไม่คลุกแป้งมากกว่า เดี๋ยวเราเคี้ยวให้ฟังค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับได้นะคะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ เราว่ามันก็โอเคอยู่นะ ใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ ทำเสร็จก็เอาไว้ทานเล่นๆ หรือว่าเอาไปคลุกในพวกสลัดก็ได้ค่ะ ลองดูค่ะ